อย่างเงี้ยก็ต้องคิดแล้วว่าอะไรรู้ไหม ว่า เอส เอ็ม อี อ่ะหรือตลาดข้างล่างมันอยู่กันได้หรือเปล่าข้าวของมันแพงขนาดนี้ชื่ออะไรดิด เมียเมียผมมีคนใหม่ไปยังครับผมไม่ดูเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นการชวนทะเลาะแล้วพอคุณทะเลาะกันคุณก็จะด่าหมอดูนี่เรื่องจริงนะชื่ออะไรเมื่อไหร่จะหมดหนี้ครับชื่ออะไรไม่บอกผม ผมผมดูให้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะแล้วไม่พิมพ์ชื่อให้ผมผมจะไปรู้ไหมล่ะว่าชื่ออะไรกัน ชื่ออะไรออยการเงินจะดี จะดีขึ้น ไหมคะ ออยการเงินเป็น The Sun นะมันมีโอกาสดีขึ้นนะ จริงๆบางทีเนี่ยผมเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ คนก็ไม่ค่อยเชื่อกันไม่ค่อยเชื่อเพราะอะไรกรรมมันตามบังตา มันเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคสวดมนต์ยุคคนภาวนานะ จอยนะชื่อจอยนะการเงินจะดีขึ้นไหมมีโอกาสดีขึ้นจากไพ่ The Sun สวัสดีครับ เอ่อพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยชื่อที เมื่อไหร่จะหมดหนี้ครับ